สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับคนที่มีภาวะบาดเจ็บที่ข้อมือ ไม่ว่าจะเป็นเอ็นที่ข้อมืออักเสบ พังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ หรือเพิ่งผ่าตัดที่ข้อมือมา อาจจะมีข้อสงสัยนะครับว่าเราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหนดี และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาแนะนำภาวะเหล่านี้ครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับภาวะเอ็นข้อมืออักเสบหรือเอ็นรอบข้อมืออักเสบ ข้อมืออักเสบต่างๆ หรือว่าภาวะหลังผ่าตัดบริเวณที่มือหรือข้อมือเช่นกระดูกร้าว หรือว่าหลังถอดเฝือกนะครับ หรือว่าเย็บซ่อมบริเวณของผิวหนัง บริเวณข้อมือหลังข้อมือต่างๆนะครับ ในกลุ่มนี้ก็คือจะมีการอักเสบหลังจากการอักเสบจากอุบัติเหตุ หรือว่าหลังจากการผ่าตัดต่างๆ อุปกรณ์ในกลุ่มของ Wrist Slab นะครับ ก็จะช่วยในกลุ่มทำให้เกิดการพักข้อมือ เพื่อให้เอ็นรอบข้อมือของเรานั้นลดการอักเสบ จากการที่อุบัติเหตุ หรือว่าการผ่าตัดต่างๆ ถ้าในกลุ่มที่เป็นไม่มากก็จะใช้หลังผ่าตัดได้ทันที หรือหลังเกิดอุบัติเหตุ ข้อมือเอ็นอักเสบได้ทันทีนะครับ หรือต้องการพักข้อมือทันที ในบางรายเป็นเยอะเนี่ยอาจจะใช้หลังจากการใช้เฝือกแทนเฝือกได้หลังจากที่คุณหมอถอดเฝือกออกแล้วนะครับ เพื่อลดการอักเสบที่ต่อเนื่องนะครับผม
และเราก็มาดูในตัวอุปกรณ์กันเลยนะครับ ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะครับ จะแบ่งเป็นข้างซ้ายและข้างขวา ตัวนี้จะเป็นข้างขวานะครับ ให้เราสอดมือเข้าไปนะครับ ตามในช่องเลยครับ โดยที่ให้นิ้วโป้งโผล่ออกมาตามในคลิปครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้รัดสายคาดจากล่างขึ้นบน รัดให้กระชับพอประมาณ แต่อย่าแน่นจนเกินไปนะครับ เพราะอาจจะทำให้เลือดไม่ไหลเวียนได้ครับ และในส่วนอุปกรณ์นะครับ จะมีแกนช่วยประคองอยู่ สาม จุดเลยนะครับ จะมีอยู่ด้านบน สอง จุดตามนี้ครับและจะมีอยู่ด้านล่างตรงที่บริเวณข้อมือของเราอีกจุดหนึ่งครับ และอุปกรณ์นี้นะครับ จะช่วยลดการขยับของข้อมือ เพื่อป้องกันการอักเสบเพิ่มเติมด้วยครับ ซึ่งจะเหมาะมากเลยนะครับสำหรับผู้ที่มีภาวะข้อมืออักเสบ เอ็นข้อมืออักเสบ หรือเพิ่งผ่าตัดที่ข้อมือมา นอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ในส่วนของ Wrist Slab นั้น ยังมาพร้อมกับเจลที่สามารถประคบเย็นหรือประคบร้อน ซึ่งสามารถใช้ได้ในขณะที่เราใส่อุปกรณ์ได้เลยครับ ซึ่งหากต้องการประคบเย็น เราก็สามารถใส่เจลในตู้เย็นก่อนครับแต่ถ้าเราอยากประคบร้อน ก็สามารถนำเจลไปใส่ไมโครเวฟ ซึ่งจะตั้งเวลาระหว่าง สิบสองถึงสิบเจ็ด วินาที ตามความแรงของเครื่องไมโครเวฟครับ แล้วเราก็ไปดูวิธีการใส่เจลใน Wrist Slab ได้เลยนะครับ ซึ่งวิธีใส่ก็ง่ายมากเลยครับ เพียงแค่นำเจลใส่เข้าไปในช่องใส่เจลครับ ตามในคลิปเลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใส่อุปกรณ์ตามปกติได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับผู้ที่มีภาวะผังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือ ลองใช้ Wrist Slab กันดูนะครับ และถ้าหากท่านใดนะครับ ต้องการซื้อ Wrist Slab เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ Lazada และ Shopee ไว้ด้านล่างเลยนะครับ หรือหากท่านใดนะครับ สะดวกซื้อผ่านทาง ไลน์ ก็สามารถสแกนบาร์โค้ดเพื่อติดต่อได้เลยครับ และหากท่านใดนะครับ ที่ต้องการเจาะตัดผังผืดกดทับเส้นประสาทที่ข้อมือแบบแผลเท่ารูเข็มกับคุณหมอภูมินั้น สามารถดูข้อมูลติดต่อที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ